เอาดะเอาไหมสวย มาแล้วเดิน
บอกแล้วอ่านเกมขาดอ่านเกมขาด
เอ้ยโอเคตันได้ตันโอเคช่วยกูด้วยครับพี่
เออช่วยไม่ได้ครับน้อง
ครับ เฮ้ยสวยโอ้โห
ได้เท่านี้แหละโอ้ยโอ้
โอ้ยเกินอ่าฮะเลนที่รักเรานี่ปรับใหม่แล้วต้องลองเล่นดีวะ
ย แม่งกูได้ อีเอาอ่ะ
ทำเพื่อทีมเว้ยทำเพื่อทีมนี่ใจแลกใจเอ้ยนี่เขาออกของอะไรเนี่ยเขาออก
ตอบอะไร มา
Spear of Longinus ด้วยเหรอไอ้กบอะนะ ใช่เหรอเฮ้ยทำไมพวกมึงออกกันหมดเลยแบบนี้หมดเลยเอ๊ะ
มันหลอกมึงหรือเปล่าดูให้ดีนะเว้ย
ไม่รู้แต่แบบมีคนออกอย่างนี้ตั้ง 3-4 คนเลยนะไม่รู้ครับใคร main กบมาคอมเมนต์หน่อยว่าออกอย่างนี้มันใช้ได้จริงเหรอเล่นสายแท้งดีกว่าวะ ไม่มั่นใจ มันเอาลำมาด้วยมันล็อก
ไม่ได้เล่นเซฟิตนานขอเล่นเซฟิตหน่อยแล้วกัน
ตามหลักแล้วเราก็ควรเลนกลางแล้วกัน ให้เราช่วยแดนป่าดีวะถ้าช่วยแดนป่าน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุด
แล้วแต่โปรโมท รวบมันต้นเกมก็ได้นะเพราะว่าตัวโปรโมทชนะทางรวบมัน
ใช่มันกดเมดมันอะตัวเราแบบต้นเกมแรงละโอ้ my god นี่รวบ ชิบหายแล้ว
ต้นเกมตัวโปรโมทไก่นั้นมันโกงเว้ย
กี่วิวะ ประมาณ 2-4 วิ
มันคอมโบกัน
มานี่ รวบ2
สวยโปรโมทสวยเก่งมาก
เฮ้ยโฟบอลเฮ้ยกูจะตายทำไมกูตายเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูจะตายจริง
เอ
ช่วยป่าแล้วครับ
เออเอ๊ะ
อะไร
รวบไปทางนั้นต่อไปอ่ะ เอ้า
skill มันนี่2 วิใช่ไหมวะ
ตายวะ
1 2 3 4 วิถึงไหมวะ ไอ้ skill เดี๋ยวกูดาวรวบเนี่ย ตี
โอเค
ชิบหายแล้วไม่มี flicker ละ
6วิมา ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วไอ้นี่ตายแล้ว
ตาเอ กลับมาได้โอ้
หมายถึงในจินตนาการกูอะ มันตายแล้ว
เฮ้ยเจอเลยไปเก่าๆเอ้ยเดนยาวมันคาป้อมเหรอ
เออ
กำลังไปเอ้ยขอ
ตายละ
ซิหน่อยโอ้มาทำไมเนี่ย
น่าไม่ทันแล้วมันนันนู้นอะเดี๋ยวอะไรนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่บนแม่งก็จะตายหากันแล้ว
เอ้ยไปบนเลยก็ได้นะมันไม่น่าจะตี
ได้
dark ได้หรอก
อืม
เดี๋ยว ช่างแม่งแล้วทำไมกูไม่เก็บพันนิดไว้ช่างมันเถอะ ย้ำใช่นี่แหละ
กำลังไป
มันไม่กล้าตี dark เว้ยมันไม่มีเวลาตี dark
มานี่เอ้ยมันเห็นกูได้ไงอ่ะกูต้องกด1แล้วก็2เลยหรือว่ายังไงถ้ามันไม่เห็น
ไม่เสียดาย ไม่มีพันนิดนะกูบอกพวกที่นี้ไว้ก่อนเนี่ย
มานี่ มานี่สวย
เฮ้ย ไปเลย
วิ่งหายตัว
อ้าวไอ้เหี้ยโดนลัดโอ้
เอ้ยได้
ต้องเชื่อมันเมื่อกี้มันต้องเชื่อใจเพื่อนไง
ฝั่งเราได้ก็ถือว่าโอเคนะอยู่นะแดน
มันก็โอเคเลย
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันกินมานายังวะ
เอาบัฟฟ้ามาก็เหี้ยแล้วไอ้เหี้ย
ขอได้แม่
เอ้ยหยุดหยุดนะเหี้ยเดวิดไม่มีบัฟฟ้านี่ ลบเกมทิ้งดีกว่าผมว่าไปช่วยเพื่อนอะไรก็ได้เดี๋ยวเพื่อนด่าผมหมดละ
โอเค เรากลับก่อนละมานาไม่พอว่ะมาแล้วครับแคลรี่มารับแล้วครับ
เออ
เออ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 ดึงลบ3เนี่ย
อืม
โอ้โอ้อลัมโดนอลัมโด
อือ เออแย่แล้วผมตายคู่เลยว่ะ
เออเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวมึงโดนอะไรมึงโดนอ้าว ตีตายนะตายนะตายตาย
เหี้ยชิบหายแล้ว
เชี่ยสมหน้า พี่โซนให้ครับเอ้ยขอได้ไหมอีจ้า ไอ้คนไร้น้ำใจกลับละ
ไม่น่าไป ช่วยมันเลยว่ะเดนรู้ว่าไม่ไหวแต่กูยังจะไปบวกเมื่อกี้ทำไปทำไมวะ
เอาตายเหรอเฮ้ยเฮ้ย
อืมตายเสียบัฟฟ้าไป
เฮ้ยเฮ้ยปั๊บปั๊บเอ้กูรอ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมาดิเฮ้ยชิบหายแล้วมันมาเยอะมันมาจริงว่ะ
เออ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ย
เอามาดิ
ลงหน
เอามันนี่เอามันคิดซี่ดิคิดซี่เจ็บแล้ว
สวย
เออ
กูเอาไอซี่พอละ นี่
สวยมากพมดสวยมาก
แผนเว้ยแผนเชี่ยตัวชี้นี่มันโคตรน่าเกลียดเลยจุนดิเสือไอตัวตุ๊กตาอะไรเนี่ย
เออ มันชื่อ
เฮ้ยไอชิบหายมันจะล็อกมันจะล็อก หาตัว
ให้มันล็อกเลย ช่างแม่งละ
นี
อีแน่
เอ้ยชิบหาย่แดนเห็นแอมหน้าในพุ่มไม้ มันกินไผ่ในพุ่มไม้แดน
ไอ้ไม่เดี๋ยวต้องเคลียร์กลางเดี๋ยวต้องเคลียร์กลาง ก่อน
เอ้ยมันรู้ เอ้ยช่วยด้วยครับแครี่ช่วยผมด้วยอี
สู้ๆแล้วกันพมด ไม่ใช่ครับน้อง
คุย หยอกนี่อยากเป็น
ฝากดูแลป้อมด้วย
แพนด้ากินไผ่ในพุ่มไม้ บนแตกแล้วพี่
ไปไหน ไอเด็กเฮีย
หยอกหยอก
โบเคนสเปียร์อยู่ไหนวะ
ล่างกลาง บน3ตัวแดนล่างเงี้ยบวกก็บวกอะ
โอ้ยไม่น่าโยนเลยว่ะ
ชิบหายแล้วต้องไปช่วยล่างแล้ว
ไม่น่าตายหรอกแต่ว่าเสียดายเฉยๆโอ้ยแดนเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิ สวย ชิบหายหลังโดน
มันล็อกยังล็อกแล้วโอเค
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ถ้ามันเล่นแดงก็เล่นอ่ะ
โอ้ชิบหายโอ้แพนด้ามันจะสวนตูดเกินเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
อู้เกือบแล้ว ชิบหาย flicker แม่งกูไม่ได้เอาสู้รบเลยว่ะเฮียโอ้ฟิกหนีอย่างเดียวตอนนี้
นี่
กำลังไปแดน
เฮ้ยฮ่าไอผีเสื้อมึงนี่
เดนแพนด้านะเว้ย นั่นไงเชี่ยเยอะ
โอ้ย
ชิบหาย
เออโยเออไม่ตายด้วยนะประเด็นอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วโอ้ my god โต
อ่าผิวผีเสื้อ
เอ็ง
อ๋อทีมมันไม่มีปลากูก็ว่าอยู่ว่าทำไมแพนด้ามันจนจังวะ
ใช่เหรอ อ้าวแพนด้ามันไม่ได้ป่าเหรอ
เออ
นี่
ใช่ไม่ได้ปลาไม่ได้ปลามันน่าจะลืมเอาสเปลมา
เฮ้ย มานี่ไปไหนน้องชายใต้ไหนขอดูหน่อยดิ เออว่ะ
โอ้อะไรวะมึง
เอ้ยการันตีชัยชนะป่ะเนี่ยเอ้ยชิบหายกูโดนล็อก
เออเออพูดอย่างนี้ดิ
เอ้ยกูยังเอ้ย ไม่นะ
skill ในการเล่นเซฟิตต่ำลงเพราะไม่ได้ฟังเสียงไม่รู้เกี่ยวป่ะ
แล้วว่ามีส่วน
มันแบบไม่มันไงกระโดดไม่มัน
เสียงหัวใจเต้นของสตูใช่ปะ
ใช่อย่างหัวใจเต้นเดินจะได้ยินแบบเวลามันอยู่ในพุ่มไม้
ตึกตึกตึกเลย
เออตึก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 
พักผ่อนบ่อยๆนะแดน
ไอ้สัตว์
โอ้ my god ต่อหิวหิวเพื่อน
อาจารย์
กำลังไป
เฮ้ยกูไม่มีพัน
มาแล้วช่วยแล้วครับ
แต่กูไม่มีพันนิดเหมือนเดิม แต่น่าจะ
ตี
ได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าต้องรีบตี
ตี ตีอ๊บ
โอม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับเจ๊ตายแล้วครับพี่เอากูเดินไม่ออกเชี่ยเดินไอแพด ชิปหาย แดนแพนด้าเกือบตาย
ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
โอ้มันเยอะว่ะ โดดซีแม่งแดนดับแน่เลย
มันโดดโดดสี่กูไปหวันน่ะไอ้เหี้ย
เอาเลยเลยแดนคิสซี่เสียนตีบแล้วน่ะ เขาได้เขาได้
ยิปซี่เสียตีแต่มันมีอลัมนะเว้ย
มันล็อกแล้วมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วมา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 
โอเค มันเพราะว่า skill หมด skill หมด
โอ้กูจะตายแล้วแดน
อี เลยได้อันนี้แหละมาพดตัวกูอะ
เฮ้ยผู้ไม้ผู้ไม้มันชาร์จมันชาร์จ โอเคให้เพื่อนจัดการไป
สวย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 
เฮ้ยเอ้ยเอาดิ
เอ้ยเล่นแปลกๆ
เอาหน่อยหน่อยดิบาลอน ฮีฮีฮีมานี่มา นี่มานี่ยำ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 
I'm on my way
โอ้ my god
ยำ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 
ยำยำยำมาเดิน
ยำยำยำ
ยอก
ดาบแดงดาบแดงเลยกูไม่ชงใส่ละดีมีชงดีมีเชื่อช่างหัวแม่งมันเด็กๆน้องๆหนูร้องกันแน่นอน
โถ่ย เดินล่างน่าจะสักตัวสองตัวสองตัวยิงเลย
ว้าวอ้าวอ้าวชิบหาย
โอ้ my god โอ้โอ้โหโอ้โหไฮยาเตะอันติแม่งแบบไม่มีตัวเคี้ยอะไรขัดมาเลย
ดีนี่นี่ดีดีเด้อ
โอเคได้อยู่
นี่นี่นี่เดี๋ยวดันป้อมสูงปุ๊บทีนี้ก็
เออมันจะก็ต้องกลับเว้ยยังไงมันก็ต้องกลับอยู่แล้ว
ทีนี้กลับไปหนึ่งคนพอกลับไปหนึ่งคนปุ๊บเราบวกได้
เอาแม่เอาแม่มีล่องหนเว้ย
เอาได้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 ถ้าเกิดจะเล่น
มาสวยรวบได้ตัวนึง
สวยผมว่าสวยสวยจัดสวยจัดสวยจัดโอ้ยอย่างสวยอ่ะเพื่อนโอ้โห
ไอ้12 นาทีกูเพิ่งได้ใช้กูได้ใช้ได้ตัวเดียวไอ้สัส
ล่องหนทั้งทีมอ่ะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุ้มแล้วคุ้ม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 
หายตัว
เอาอารัมเสียล็อก
อ้าวมาแล้วครับมาสดเอาได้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 
โดนกูไอ้เหี้ยเวนอันนี้ไหม เอาได้เลยเนี่ยมันเสียล็อกแล้วเนี่ย
ปึ๊บ โอ้โอ้โอ้กูยืนให้ยืนตีเลยอ่ะ เฮ้ยหายตัวว่ะ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวแพนด้าเข้าอ้าวไม่มีใครเข้าไม่มีใครตามแพนด้า
อะไรทำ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 อะไร
แพนด้าน้อยใจละมันแบบกอดเข่าเอ้ยชิบหาย
โอ้โอ้โอ้ skill หมดไอเวนเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเอาได้
ชิบหายเฮ้ยกูเดินไม่ออกเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหทำไมไม่ให้เตะมันจึกจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเดินไม่ออก เฮ้ยเล่น iPad
เออไม่เป็นไรหรอก
โอเค
ไฮยาเตะมันถึกเกินไปปะ
อ่ะหิวไปใช่เหรอ
นั่นไงมันออกของดูดิ
ลืม ออกมา
ทำไมมันออกของแค่นั้นแล้วมันถึงแรงวะไม่เข้าใจเลย
มันตัวขัดไงเอาตัวเราสิเฮ้ยตีไหวเพื่อน เออ <laughs> ตีตีตี
อืมอ้าวเพื่อนไม่ตาม
เกินไปตามเนี่ยกูน้อง
เพื่อนไม่ เพื่อนใจ skill ไม่โดนอีกโปรโมทสวยจัดอะ
โอ้ ถอย
ไม่ได้คิวด้วย
ถอย ถอยถอยถอย
ได้ ละ อ่า
เฮ้ยมันฟิกเลยเหรอวะ สวยถอยเลยถอยเลย
สวยสวยก็เฮียแล้ว
ถอยเลย คุ้มละคุ้มละ เฮ้ยอย่าให้เมตตายอย่าให้เมตตายถ้าเมตตายไม่คุ้ม
เออพอเดินวิ่งอยู่เดินวิ่งอยู่
โอเคเมตตายแน่เลยกูว่าละ
เฮ้ยเฮียสภาพมึงไงเมด เออเอาเป็นด้าเอาต่อทำไมอ่ะเอาเป็นด้าหลอนยา
<laughs> เพชรได้
ไอ้ตอนแรกไม่คุ้มแล้วตอนนี้คุ้มแล้วเป็นด้าอยู่วิ่งเข้ามาไอ้เฮียนี่
คุ้มละ เอ้สกัดมันไม่กลับบ้านหรอวะมันห้าวอย่างเลย
มันล่อจังมันน่าจะมีไฮยาเตะอยู่ในพุ่มใกล้ๆมันอ่ะ
ไอ้เต้อยู่บนแต่
เอ้าเฮ้ยไฮยาเตะอยู่นู้นเอาดิ
ไอ้กลาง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 ดีกว่า
เอาดิ
พร้อมพร้อมลองผลไหมหน่วยซิลอะเดนหน่วยซิล
มัน เดนนะ
หน่วยซิลแม่งทางน้ำดีกว่าเฮีย
กูว่าเดี๋ยวแพนด้ามาตรงนี้แพนด้ามาฟ้า
เออ เจ็บ
ทีนี้พอแพนด้าเสีย skill หนึ่งที่ฟ้าปุ๊บมันตายเลยผมหมด
เฮ้ยเอาดักเอาไหมสวย มาแล้วเดิน
บอกแล้วอ่านเกมขาดอ่านเกมขาด
เฮ้ยโอเคตันได้ตันโอเคช่วยกูด้วยครับพี่
เออช่วยไม่ได้ครับน้อง
ครับ เฮ้ยสวยโอ้โห
ได้เท่านี้แหละโอ้ยโอ้
อุ้ยเกินกดช็อตเมื่อกี้แบบ
ย เอาธรรมดาน้อง
แบบฟอกเด้งอ่ะ อีกตัวอีกตัว
ไม่ก็คิวอ้าวไอ้เฮ้ยไม่ก็คิวกู
quad kill เฮ้ย mega kill อ้าว
ไม่ก็คิวเหี้ยอะไรมันลาดกูไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยได้ quad kill ยังมี quad kill อยู่ โอเค
แล้วกู ไม่งเอ้ย
จบเลยจบเลยจบได้ไหมเนี่ย
จบได้ถ้าเกิดแพนด้าไม่เคลียร์คลิป
จบจบเลยจบเลยจบเลยเบาๆแทง
แดน
สวย
เออ
จบ แน่
จบแล้ว
ชิวๆเว้ย
ไอ้นู้นน่าจะได้ MVP ป่ะโบบาลอน